ตาชั้นที่ไม่ใหญ่เหมือนผู้หญิง แล้วก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติครับทำงานเกี่ยวกับการแสดงบ้างครับ เพราะว่ามันต้องออกกล้องบ้าง พอตามันชัดขึ้นแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ ในกล้องมันก็ดูดีขึ้นนะตาจะเหมือนคนง่วงนอนตลอดนะครับ ตามันจะปือๆ แล้วก็เห็นคนบอกว่าตาจะไม่เท่ากันด้วยครับ
มันจะดูเหนื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ตาไม่เท่ากันแล้วก็ดูแบบง่วงนอนอะไรเงี้ย สวัสดีครับ ชื่อเอกครับพนรัชชยาครับ อายุตอนนี้ 32 ปีครับ วันนี้มา follow up ครับ หลังจากที่ทำตาไปประมาณ 3 เดือนครับ ก็ตอนนี้รู้สึกโอเคครับ รู้สึกชอบครับ ชั้นตาดูธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปแบบที่เราอยากได้ตอนแรกเลยครับ ตอนนี้รู้สึกเข้าที่ ปัญหาเดิมก็คือ มันจะเป็นกึ่งชั้นเดียว กึ่ง 2 ชั้นนะครับที่มันไม่ค่อยชัดประมาณชั้นครึ่งครับก็เลยทำให้มันเป็น 2 ชั้นแบบชัดขึ้น ตอนนี้ก็ชัดขึ้นครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับการแสดงบ้างครับ เพราะว่ามันต้องออกกล้องบ้างบางทีก็พอตามันชัดขึ้นแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ในกล้องมันก็ดูดีขึ้นนะ
ก็รู้ว่าเธอไม่รักแต่ไม่อาจหักห้ามใจก็ฉันยังไปไม่ไหว ก็ใจยังอยู่ตรงนี้
ถ้าจำไม่ผิดในตอนนั้น ก็ รู้สึกจะกรีดแล้วก็ไม่แน่ใจครับแล้วก็เย็บมาครับ ใช้เวลาไม่นานมาก แล้วก็วันแรกเนี่ยก็จะรู้สึกตึงๆนิดนึง แค่วันสองวันแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ แค่ห้ามโดนน้ำหาข้อมูลว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็เลือกดูจากผลงานของคุณหมอ แล้วก็เห็นผลงานของคุณหมอที่นี่แล้วชอบครับโอเคก็เลยเลือกที่นี่ครับ ใช่ครับที่นี่มีเคสของตาผู้ชายให้เลือกดูเยอะครับแล้วก็ ตรงกับแบบที่เราชอบด้วย ก็มั่นใจครับก็ดูมั่นใจขึ้นแล้วก็เวลาถ่ายรูปเวลาออกกล้องเนี้ยก็รู้สึกว่า ตาโอเคขึ้น ภาพลักษณ์ดูโอเคขึ้นครับเพราะว่าปกติก็คือเราส่องกระจกเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตามันดูไม่ค่อยโอเค แล้วก็เทียบกับคนอื่น เทียบกับ ดาราอะไรอย่างนี้ด้วยครับตาของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจทำ
ซังได้ซังแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
อ้ายสิขอฮักเจ้าจนกว่าท้องฟ้าสิเบื่อตะเวน
ก็ตอนนี้ก็โอเคครับเวลาส่องกระจกก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้น รู้สึกว่า มันเป็นตาที่ชัดขึ้น ธรรมชาติขึ้นครับ เป็นตาที่สวยแบบธรรมชาติ ผู้ชายถ้าอยากทำตาครับก็แนะนำที่นี่นะครับเป็นตาชั้นที่ไม่ใหญ่เหมือนผู้หญิง แล้วก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติครับ เป็นตาสองชั้นที่ชัดแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติครับ